สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายทุกคนวันหยุดนะครับ วันนี้เป็น วันอาทิตย์นะครับ ก็ แวะมาทักทายนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ออกมาเดินรับลมทะเลนะครับที่ชายหาดนะครับ ก็วันหยุดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ ผมเองก็ชอบทำนะครับ รู้สึกว่ามันผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์ดีนะครับ ได้ออกมารับลมนะครับ วันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ดู มีเมฆครับ อาจจะ ดูเป็นแบบทะเลอาจจะดูอึมครึมนะครับ ดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แต่ก็ลมแรงมากนะครับ ลมเย็นสบายแล้วก็คลื่นก็จะแรงพอสมควรนะครับ ข้อดีก็คือไม่ร้อนนะครับทุกคนไม่ร้อนแล้วก็ เป็นบรรยากาศที่โอ้โหเดินแล้วแบบชิลมากผ่อนคลายแล้วก็สบายมากๆเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกๆคนนะครับจะมีกิจกรรมนะครับมี activity นะครับในวันหยุดกับครอบครัวนะครับ ก็หวังว่าจะมีความสุขกันทุกคนเลยนะครับในวันหยุดนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ก็แวะมา say hi ทักทายเฉยๆครับ โชคดีมีความสุขในวันหยุดทุกๆคนนะครับบ๊ายบายครับ